สิ่งใดๆเจ้าเอ๋ยยังไม่เคยจะเข้าใจ ทุกๆอย่างมันเข้ามาไม่มีแม้แต่ที่ไป บอกฉันต้องทำยังไง ให้ความรู้สึกนี่มันเบาบาง ทุกๆสิ่งเวียนหมุนไป แต่ในใจก็วกวน ปักเฟซบุ๊กเข้ามาเพราะความรู้สึกมันน้อยลง แล้วฉันก็เลื่อนไปเจอกับสิ่งที่น่าจะเป็นตัวช่วยที่ดี e-cigarette นั่นก็คือบุหรี่ไฟฟ้า พอมองไปแล้วเหมือนรู้สึกอยากลองขึ้นมา แต่ฉันตัดสินใจลอง เลยไม่ได้คิดอะไร เธอได้ทำไปโดยที่เธอไม่ได้ทันคิด I'm everything is so bad if you smoking แล้วเธอจะทนได้ไหม กับสิ่งที่ต้องเป็น มันทำให้ชีวิตของเธอ ต้องแลกด้วยครอบครัวที่เสียน้ำตา การเรียนก็แย่ไป หยุดสูบไว้ ตรงนี้ก็พอ แค่อยากจะขอดูแลคนที่เรารัก ลองเลิกสูบได้ไหม
สวัสดีค่ะใช่ญาติของคุณสุพิศราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณหมอหนูเป็นลูกสาวเขา
อ่าค่ะเดี๋ยวหมอขอดูชาร์ตสักครู่นะ
คุณแม่เป็นอะไรอะคะ
คนไข้มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงบวกกับมีความดันร่วมด้วยนะคะ ซึ่งหมอคิดว่าสาเหตุมาจากที่คนไข้ได้รับสารบางอย่างจากบุหรี่ อาจจะได้รับโดยตรงจากที่คนไข้สูบเองหรืออาจจะได้รับจากคนรอบข้างสูบแล้วก็ได้รับมานะคะ
แม่ไม่เคยสูบบุหรี่เลยค่ะคุณหมอแม่ไม่เคยสูบเลย
อ๋อค่ะงั้นต่อไปหมอขอแนะนำว่าพยายามอย่าให้คนไข้ได้รับควันบุหรี่อีกนะคะเนื่องจากถ้าได้รับแบบนี้ไปเรื่อยๆอาจจะทำให้คนไข้มีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจได้ค่ะ ค่ะค่ะ
โทษของมันมีมากมาย เธอลองฟังดูให้ดี มีทั้งนิโคติน สาเหตุโรคทางเดินหายใจ และเสี่ยงเป็นมะเร็งปอด และยังมีโพไพลินไกลคอ และอีกทั้งกลีเซอรีนก็ให้เกิดระคายเคือง ที่ดวงตาและปอด โรคหอบหืดก็เข้ามา มีสารมากมายแค่ไหนลองคิดดู ถ้าทั้งหมดอยู่ในร่างกายเรา น้ำตาลในเลือดสูงกว่าเรทที่เราควรมี จึงเป็นเบาหวานอันตรายต่อร่างกายนี้ อีกทั้งยังมีความดัน ที่มันสูงจนน่ากลัว การสูบบุหรี่พยากรณ์ต่อการเกิดโรค อาการไม่ดีหัวใจวายเมโซแบลีและยังเกี่ยวกับสมอง ในส่วนหลอดเลือดภายข้างใน หยุด เอาไว้ ตรงนี้ได้ไหม ตรงที่เธอได้ตัดสินใจทำไป เพียงแค่หยุดแล้วคิด หยุด เอาไว้ ตรงนี้ก็พอ อยากจะขอดูแลคนที่เธอรัก เธอทำได้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้ไปได้ที่เมื่อไหร่ถ้าวันนี้เธอไม่โอเคก็ say goodbye ไปให้ไกล อยากจะเลิกก็มีวิธีให้เธอได้ทำความเข้าใจ การเริ่มต้นมันอาจไม่ง่ายแต่ขอเธอเชื่อมันไว้หนึ่งคือเธอนั้นลองกำหนดเป้าหมายจะไปไกลเท่าใดสองคือลองมองหาความหวังที่อาจจะสร้างแรงจูงใจ ให้มันเป็นดั่งแสงในเวลาเธอหมดไฟ เพื่อจะพาเธอไปดังจุดหมายที่ต้องการ หรือจะโทร 1600 เพื่อนั่งฟังคำปรึกษา หรือจะพากันไปเตะบอลเล่นกีฬาไม่หนักหนา ลองนั่งเคี้ยวหมากฝรั่งเป่าโป่งปังปังบางเวลา แต่ไม่ว่าจะทำอะไรแค่ขอเธอทำตามสัญญา
หยุด เอาไว้ ตรงนี้ได้ไหม ตอนที่เธอได้ตัดสินใจทำไป ลองคิดอีกทีไหม หยุด เอาไว้ ตรงนี้ก็พอ อยากจะขอดูแลคนที่เธอรัก I'm away here for you.